นี่คือม้านั่งพลังงานแสงอาทิตย์ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ และเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ฟรี โดยม้านั่งนี้นะครับสร้างโดยบริษัทคูปจากประเทศฮังการี ม้านั่งของคูปใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนตัวม้านั่งทำให้ไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอกเลย ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสที่รีไซเคิลได้ มีกระจกนิรภัยที่ทนทานต่อสภาพอากาศ และทำความสะอาดง่าย มีหน้าจอแสดงผลให้ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไง อุณหภูมิเท่าไหร่ และยังมีพอร์ต USB ที่ชาร์จไร้สายสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆได้อีกด้วย ม้านั่งอัจฉริยะของคูปนะครับได้รับการติดตั้งในหลายพื้นที่ของฮังการี เช่นที่บูดาเปสต์นะครับ และยังมีการขยายการติดตั้งไปยังประเทศอื่นๆ เช่นโครเอเชีย ส่วนที่ไทยนะครับก็เคยมีมาให้ลองกันแล้วที่สถานทูตฮังการีประจำประเทศไทยแถวถนนวิทยุ แดดเมืองไทยแรงๆแบบนี้นะครับพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์คุ้มค่าแน่นอน ใครที่อยากให้ที่บ้านได้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงแดดเหมือนม้านั่งตัวนี้นะครับทักมาปรึกษาเราได้นะครับเรามีทีมงานจากโซลาเดนนะครับเตรียมรอให้บริการอยู่ แถมตอนนี้ยังผ่อนชำระได้อีกด้วย และยังมีบริการล้างแผงให้ฟรีทุก 6 เดือน อย่าลืมนะครับนึกถึงโซลาร์เซลล์ทักหาโซลาเดนนะครับ